โปรเจคเตอร์โอเคเขียนกัน จริงๆอะป้าจ่ายนะคะทุกคนทีเนี้ยแม่เชงแกมาแกมาก็เลยบอกว่ามีสองหมื่นให้ป้านั่นน่ะแม่เชงก็เลยก็เลยให้แม่เชงไปร่วมร่วมร่วมกับป้าแม่เชงก็ร่วมมาสองหมื่นตรงนั้นป้าให้ตรงนั้นเลยที่แกบอกว่าเอาไปใช้อะไรก็ได้ในงานป้าก็เลยบอกโอเคเลยเป็นแม่เชงร่วมจอโปรเจคเตอร์กับป้านะคะทุกคน แม่เชง ก็เลยตอนนั้นไปแล้วก็แม่แม่เชงแกเอากระเป๋ามาถวายพระด้วยนะวันนั้น เอ่อ การแสดงตอนย้ายองค์ปู่น้ำตาจะไหลเลยป้าหลายคนถามได้ไหมว่าเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องเนี่ย คือ ป้าเป็นคนอิสระเข้ามาถามถามว่าป้า เล่าเรื่องราวคร่าวๆนะเรื่องราวไม่ไม่คร่าวแหละก็ก็คือไม่ไม่ไม่ละเอียดมากแต่ว่า เรื่องราวจากป้านี่แหละไปว่าเออมันเริ่มต้นจากตรงไหนที่ที่ไปสร้างปู่สร้างอะไรเงี้ยป้าก็บอกไปว่ามันเริ่มจากป้าฝันฝันอย่างนี้นะทุกคนจำได้ใช่ไหมว่าป้าเล่าความฝันให้ฟังเกี่ยวกับป้าฝันเห็นพญานาคแต่ว่าไม่มีหางไม่มีเศียรอันนี้ป้าเคยพูดให้กับน้องไอซ์ฟัง ตอนนักข่าวว่าป้าพูดให้ฟังหมดนะไม่มีหางไม่มีเศียรมีแค่ตรงกลางอยู่ตรงห้วยปุ่งเป็นสีทอง อยู่ตรงห้วยปุ่ง แต่ป้าก็แปลกใจว่ามีแค่ตรงกลางเนี่ยแต่ว่า ในส่วนที่อยู่ตรงกลางเนี่ย ยังยังกระดุกกระดิกแบบนี้อยู่ ยังแบบเหมือนกับเคลื่อนเหมือนเหมือนกับเลื้อยไปอยู่เหมือนกับเลื้อยไปแต่ว่าหางไม่มี หัวไม่มีอ่ะเศียรไม่มีอ่ะทุกคนเศียรใช่ไหมนะป้าก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะได้ตัดท่านเป็นท่อนๆแล้วย้ายมา ทำให้ป้านึกถึงความฝันนั้นตลอดเลยว่าทำไมถึงฝันแบบนี้ฝันเห็นพญานาคสีทองแต่หางไม่มีเศียรไม่มีแต่ว่ามีแค่ตรงกลางมีแค่ท่อนตรงกลาง แล้วก็เหมือนกับเลื้อยไปอยู่แต่มีชีวิตอยู่แต่เลื้อยไป แต่ไม่เห็นหางแต่เห็นเศียร นี่คือจุดเริ่มต้นก็บอกอิสระไปว่าเป็นจากที่ความฝันป้านั่นแหละนะแล้วก็เล่าไปแต่ว่าอยากให้อิสระทำเป็นแบบไม่ต้องไปเกี่ยวข้องกับคดีอะไรทั้งนั้นเลยนะก็ คดีใหญ่อะไรพวกเนี้ยก็จะไม่ไม่ลงรายละเอียดตรงนั้นอิสระก็ทำมาได้ดีมาก อ่าตอนแรกเขาจ้างอีกทีมนึงทีนี้ทีมนึงเหมือนเขาเรียก เขาเรียกตอนแรกว่าคุยกันอาจจะไม่ตกลงเขียนสัญญากันพอจะทำจริงๆก็เหมือนกับว่าเอ่อ มันขึ้นราคามาเนี่ยเขาก็เลยเปลี่ยนมามาเอาทีมนี้นะคะทีมนี้ ก็คือโอเคเรื่องราวก็ทำให้ทุกคน เราได้รู้สึกว่า มันกินใจนะ ตอนตอนอิสระส่งมาให้ป้าอิสระบอกว่าป้าป้าฟังเสียงก่อนนะห้ามบอกใครอิสระบอกห้ามป้าบอกใครให้ป้าฟังคนเดียวลุงก็ห้ามบอกเพราะว่าจะมาเซอร์ไพรส์ในงานว่างั้นเออจะมาเซอร์ไพรส์ในงานป้าก็ไม่บอกนะไม่บอกป้าก็ฟังคนเดียวคือป้า ถามว่ามันจุกไหมจุกนะเพราะว่าเราเป็นคน ตั้งอยู่ในนั้นเป็นคนเริ่มเป็นคนที่ อยู่ในนั้นอยู่แล้วเนี่ยมันจุกอยู่แล้วแหละแต่ว่าก็ฟังคือป้าฟังก่อนแล้วนะป้าฟังก่อนแล้วแล้วก็คืออิสระว่าป้าฟังเสียงดูนะไม่ต้องคิดตามนะฟังดนตรีไปแล้วก็แล้วก็คิดคิดตามเนื้อเรื่องไปเออเขาบอกให้คิดตามเนื้อเรื่อง ก็ฟังไปมโนภาพไปประมาณนี้ฟังดนตรีไปป้าจะบอกอิสระว่าแค่ฟังดนตรีป้าก็ไม่ต้องมโนภาพเลย มันไปของป้าเองเพราะว่ามันอยู่ในหัวของเราอยู่แล้วอยู่ในความทรงจำนะทุกคนก็หลายคนก็น้ำตาไหลกันไปนะ เพราะว่ามันถ้าใครที่อยู่กับลุงกับป้ามาตั้งแต่ต้นตั้งแต่เริ่มเรื่องมาเนี่ยจะมีความรู้สึกที่ไม่แตกต่างกันไม่แตกต่างกันเพราะว่าเราเราเจอเอ่อ แบบนี้มาไงมันก็จะจุก ส่วนคนที่มาติดตามทีหลังนี่ก็อาจจะไม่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 รู้สึกเท่าไหร่แต่ถ้าคนที่ตามมาอยู่แล้วเนี่ยแค่เริ่มเรื่องภาพมันก็มาแล้วนะแค่เริ่มว่าประวัติปู่เงี้ยภาพมันก็มาแล้วนะ หลายอย่างมันเป็นอะไรที่ ปีนี้เนี่ย ถือว่าสุดยอดที่สุดนะ สุดยอดที่สุด ขอบคุณอิสระนะคะที่พาทีมแม่ๆมาที่นานะอิสระก็เป็นตัว คนไม่ใช่ตัวสิแต่ตัวโดนโดนดุอีกเป็นคนที่ เอ่อ เขาเรียกว่า นำพาทุกคนให้อยู่ที่นา อืมให้อยู่ที่นาให้มา ให้งานมันมีสีสันแล้วก็มีแม่แม่ เอฟ ซี ให้นั่งดูงานจนจบ เป็นภาพที่สวยงามทุกๆปีนะอยากให้ปีต่อไปนะอาจจะเพิ่มบัตรก็ได้นะอิสระเนาะอิสระอาจจะเพิ่มบัตรก็ได้ แล้วก็นางรำทุกปีก็ อิสระและแม่ เอฟ ซี ก็ร่วมกันนะร่วมกัน สมทบทุนทั้งหมดนะจนมีนางรำนะแต่ป้าคิดว่านางรำห้าร้อยเก้าสิบเก้าท่านเนี่ย พอดีมากนะพอดีกับพื้นที่ลานปู่พอดีกับการจัดแถวแล้วก็พอดีกับการที่เรามองถ้าเยอะเกินไปเรามองไม่ทั่วถึงบางคนก็อาจจะอยู่ไกลๆก็อาจจะไม่รำบ้างอะไรบ้างแต่ว่าในระหว่างรอบๆลานปู่เนี่ยป้าอยู่ข้างบนป้ามองเห็นว่าทุกคนรำพร้อมเพรียงกันหมดเลยนะรำได้เหมือนกันนะทุกคนแล้วก็พอดีพอดีห้าร้อยเก้าสิบเก้าอืม ก็มี ถ้าช่องป้าก็หายไปแล้วนะทุกคนแต่ป้ามีภาพขององค์ปู่ปาริจิตตอนที่อยู่กกอกป้าถ่ายกล้องเอาไว้ที่เป็นกล้องถ่ายรูปป้าถ่ายเก็บไว้ป้าให้แอนเอาเอาจริงๆอะว่าว่าจะเอาไปทำเป็นขึ้นจอแหละทีนี้แอนลืมสายนะที่มันต้องเชื่อมกับกล้องกับ กับโทรศัพท์แล้วก็กับไอ้กับเครื่องอะ มันก็ลืมมาก็เลยไม่ได้เอาออกจากกล้อง เป็นภาพที่ป้าถ่ายตอนที่เขาเตรียมขนย้ายกัน ถ่ายเก็บไว้ในกล้อง งานปีนี้เลิศมากป้าสันวะใช่ไหม งานปีนี้มันเลิศมากมันดีมากอ่ะ จนจนแบบว่า ไม่รู้ใครจะ คือคนที่จะพูดร้ายให้เรามันก็พูดไม่ออกจนต้องออกไปแนวแนวอื่น ก็จนพี่นุวัฒน์มาให้ดูนั่นแหละเออมาให้ดูบอกป้าป้าพูดสักหน่อยประมาณเนี้ยป้าก็ขำๆป้าบอกพี่นุวัฒน์ พี่พี่ไปไป ไปถือสนสนใจนางขนาดนั้นเลยเหรอก็แบบขำๆอยู่แกก็บอกโอ้โหก็เกินไปนะอะไรประมาณนี้นะ เป็นงานบวงสรวงเป็นงานบวงสรวงเขาก็มองว่า ลุงพลเนี่ยลุงพลบอกเป็นคนที่ รู้กตัญญูกตัญญูรู้คุณทำไมไม่เชิญพ่อเชิญแม่มาในงานนะ เออพ่อแม่ก็ยังไม่ได้ให้มาเลย มันก็เห็นแต่ เอฟ ซี ที่เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สนับสนุน แม่ตัวเองพ่อตัวเองก็ไม่เอามาไหนบอกเป็นคนกตัญญูงานใหญ่ขนาดนี้ทำไมไม่ให้พ่อให้แม่มานะ ป้าก็ขำพี่ณวัฒน์เหมือนกันนะดูเมื่อวานนี้ดูขำก็เลยหันไปถามแกเหมือนกันแหละว่าพี่มันไม่ดูเหรอย่าพานั่งพับเพียบอยู่อย่างสวยงามดูจนงานจบอ่ะอ่ะย่าพามานั่งอ่ะจนงานจบมาทุกคนห้าทุ่มย่ากลับบ้านนะบ่าวนุ ก็กลับกับบ่าวนุแหละ นะ ห้าทุ่ม ป้าก็ยังแซวก็ยังแซวคือดูคลิปนางนั่นน่ะนางก็พูดหน้าตานิ่งๆเฉยๆหน้าตาไม่มีรอยยิ้มไม่มีอะไรหน้าตาแบบด้านๆ <laughs> หน้าตาแบบนั่นแหละแล้วก็ขำเหมือนกันว่าเออตอนที่เขามองมาเนี่ย เป็นเวรเป็นกรรมไงมัวแต่คิดลบคิด คิดแบบลบแบบลบมากอะลบติดลบยกกำลังสิบ นะคนเนี้ยติดลบยกยกกำลังสิบเพราะว่าอะไรย่าพามาเนี่ยย่าพานั่งใกล้ใคร เออใกล้ใกล้เจ้าหน้าที่เลยนะ ย่าพานั่งพับเพียบ อยู่ใกล้เจ้าหน้าที่ สงสัยนางมัวแต่มองแสงสีไงไม่ใช่อะไรหรอกมัวแต่อ้าปากค้างอยู่ ฮ่า ทำไมงานใหญ่โตขนาดนี้อลังการมโหฬาร โอ้มองมองแต่โต๊ะบายศรีมองแต่งานหน้าหน้าหน้าโต๊ะบายศรีไงหน้าโต๊ะบวงสรวงอ่ะมัวแต่มองงานมันอลังการตื่นตาตื่นใจ เอ้ย ก็เลยลืมก็เลยลืมมอง ย่าพาเข้ามานะย่าพามา มานั่งเพราะป้าบอกแล้วว่า งานพวกนี้เนี่ยนะอยากให้ย่าย่ากับปู่นะมาเพราะว่าก็คือ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่สุดสำหรับ ลุงอยู่แล้วนะสำหรับลุงอยู่แล้ว นะย่าก็ มาเพราะปู่มาไม่ได้หรอกปู่นั่งนานๆไม่ได้เออแกก็ไม่ได้มาย่าก็มา เออมัวแต่จ้องงานไงตาเป็นมันเลยโอ้โหทำไมลูกกูทำไม่ได้อย่างมันวะเนี่ยอะไรประมาณเนี้ยนะความหมายคือแบบว่าเฮ้ยทำไมกูมาอยู่ทางนี้แล้วทำไมไม่มีอย่างนี้อะไรประมาณเนี้ยเออตั้งตั้งแต่ย้ายข้างมาเนี่ยตั้งแต่ไปอยู่ฝั่งนี้มาเนี่ยชีวิตมีแต่ความมืดมนเนี่ยเออมีแต่หันไปทางไหนก็มีแต่ธูปหนึ่งดอกธูปหนึ่งดอกอยู่เลยประมาณเนี้ย เออพอหันมาเจองานเราโอ้โหตาค้างเลยไฟแสงสีนี่ส่องวุบวับวุบวับกระทบตา ส่องสาดเข้าสายตาเนี่ยทุกคนดู จนเลื่อมตาน่ะแสงกระทบตาเลื่อมตามองไม่เห็นอะไร เวลาพูดอะไรก็มุดขี้ตมขี้โคลนพูด เออว่าวมุดขี้ตมนะพี่น้องเอ้ย หัวมุดขี้ตมขี้โคลนแล้วก็พูดไปก็เลยมองไม่เห็นอะไรเขาเรียกว่าอันนี้ไม่ใช่บิดธรรมดานะไม่ใช่บิดนะอันนี้เนี่ยโกหกตาใสๆเลยเนี่ย เออแต่ว่ามันก็ต้องเข้าใจนางแหละนางตกใจว่างานมันอลังการงานมันดีไงงานมันออกมาดี ก็เลยตกใจ จากสายตา <laughs> ก็ขำพี่นิวัฒน์บอกว่าพี่ไปบอกว่าป้าดูดูนางพูดสิวะป้าก็ขำบอกว่านางก็เป็นอย่างนั้นแหละหน้านางก็ด้านๆไปอย่างนั้นแหละมันไม่ไม่อะไรทิ่มแทงก็ไม่เข้าหรอก หน้าตาแล้วก็บอกว่าอ่า ไอ้ป้าเนี่ยนะป้างานอลังการขนาดนี้นะไม่เชิญพ่อเชิญแม่มาพ่อแม่ก็ไม่เคยมาเหยียบนาจำปาดง พ่อแม่ไม่เคยมาเหยียบนาจำปาดงนะ อ่า อยากจะฝากฝากยานไว้ก่อนนะยานเอาไปฟังดูก่อน นะยานฟังแล้วก็เอาไปคิดตามนะ สำหรับพ่อกับแม่ป้าอันนี้ป้าไม่ได้พูดให้พ่อให้แม่ แต่ให้ยานเนี่ย เวลาจะพูดอะไรให้คิดก่อนให้คิดก่อน ว่า อยู่กกอกนะอยู่กกอก พ่อแม่ไปบ้านที่กกอกก็ยังน้อยมากเลยน้อยมากน้อยมากแล้วทีเนี้ยไกลขนาดเนี้ย ไกลขนาดเนี้ยอยู่สกลนครเนี่ย เขาไม่มามันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก ไม่มาไม่ใช่เรื่องแปลก การที่ไม่มาหนึ่ง นะมันไกล ไม่ชอบเดินทาง สอง ไม่อยากสร้างความเดือดร้อนหรือว่าสร้างประเด็นให้กับป้า อีกจนกว่าเรื่องราวมันจะถึงที่สุด เขาก็อยากอยู่เงียบๆของเขา ถ้ามายานก็พูดจนปากห้อยอีกแหละ เอออยากจะพูดไงอยากให้เข้ามาแล้วมีประเด็นพูด เออถ้าเขาไม่มาก็ยังมีประเด็นพูดอีกอันนี้เขาเอิ้นคนหนามึน คนหนามึนพอดูเวลานางพูดเนี่ยนางก็หน้ามึนอยู่แล้วมึนมาหลายปีแล้วด้วย นะดีแล้วนะ อ่ะหูสติกเกอร์อ๋อมีสติกเกอร์ด้วยเมื่อกี้อะไรน้องไม้มัวแต่พูด คุณใจขอบคุณค่ะ สำหรับสติกเกอร์นะคะเหมือนเห็นของใครอิสระหรือเปล่าแป๊บๆของอิสระด้วยไหม นะ นั่นอย่าพูดทุกเรื่องใช่ค่ะ อ่านั่นอย่าพูดทุกเรื่อง ยกเว้นเรื่องตัวเอง <laughs> เราไม่ค่อยพูดเพราะก็ขำๆแหละว่า คือจริงๆอ่ะเรื่องพ่อเรื่องแม่เนี่ยนะมันไม่ได้เกี่ยวหรอกว่าจะมาหรือไม่มาเราก็บอกแล้วเราก็ ชาวบ้านเขาก็ชวนอย่างตาชาญเนี่ยนะ ชาวบ้านที่มาเขาก็ชวนไปไหมตาตาบอกไปไม่ได้เออถ้าไปเดี๋ยวยายบ่นเดี๋ยวทะเลาะกันนะ อ่าพูดตรงๆเลยนะพูดตรงๆเลยจะได้รู้จะได้ไม่มีอะไรบอกคุณเมเอ่อเมโลอะไรนะ M E L O Y หรือเปล่าเมื่อกี้เนี่ยขอบคุณมากค่ะสำหรับสติ๊กเกอร์พูดตรงๆนะจะได้จะได้ไม่ต้องมีคำถามอะไรมาก นะ จะจะเลยนี่แหละ เขาชวนอยู่แต่แม่ไม่ให้มา เออกลัวจะมาสร้างปัญหาให้ลูก ก็เลยไม่มาถ้ามาเดี๋ยวก็ ทะเลาะกันนะก็เลยไม่มานั่นแหละเขารักเมีย เพราะว่าเคยสร้างปัญหาพวกนี้มาอยู่แล้วเคยเป็นปัญหามา ไม่อยากไม่อยากทะเลาะกับเมียก็เลยไม่มาจบนะ ยานเข้าใจไหม นะสำหรับ ยานเนี่ยจริงๆอ่ะเป็นเป็นคนที่ ถ้าป้าเห็นอ่ะมันเหมือนตัวตลกสำหรับป้าแล้วก็ป้าไม่ติดเป็นอารมณ์หรอกแต่ขำพี่วัดว่าพี่วัดบอกว่าเกินไปแล้วป้าแซวให้หน่อยสิประมาณเนี้ยพูดให้หน่อยป้าก็เลยบอกไปพูดทำไมขนาดนรกยังไม่รับเลย <laughs> เราพูดไปเขาก็ไม่รับหรอกหูเขาน่ะหูเขาทั้งหูตึง คนนี้ดีแค่ปาก อืมดีแค่ปาก หรือว่าปากดี หูเขาตึงเวลาเราพูดอะไรเราว่าอะไรเขาเขาไม่ได้ยินหรอก เขาไม่ได้ยินเพราะว่า ถ้าเขาได้ยินเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมีคนเตือนนะมีคนติงนะ ฉันพูดอย่างเงี้ยมันไม่ถูกต้องนะฉันพูดอย่างเงี้ยเหมือนการโกหกฉันพูดอย่างเงี้ยเหมือนการไปป้ายสีเขาไปอะไรเขา ถ้าคนหูได้ยินน่ะจะรู้สึกบ้าง แต่ว่า สิ่งที่เขาทำทุกวันนี้เนี่ยเอาง่ายๆเลยหูเขาหนวก หูเขาหนวกยังดีที่ คอเขามีเสียงเปล่งออกมาทางปาก เขาก็เลยพูดพูดเวลาคนอื่นเขาพูดอะไรเนี่ยเขาจะไม่ได้ยิน เขาก็เลยไม่รู้สึกอะไร สังเกตเวลาเขาพูดเนี่ยหน้าตาเขาจะเฉยมาก เฉยนิ่งมาก จริงๆไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนไม่ดีอะไรหรอกเขาเป็นคนหูหนวก นะแต่ว่าตาก็เริ่มบอดแล้วเมื่อเมื่อเขาพูดเรื่องงานเนี่ยตาก็เริ่มบอดแล้ว เริ่มบอดพอหูหนวกตาบอดปั๊บเนี่ย นะก็ยังไม่เท่าไหร่นะ คนคนเราหูหนวกตาบอดเนี่ยยังไม่เท่าไหร่ แต่เมื่อไหร่ที่ใจบอดเมื่อไหร่เนี่ยใจมันบอดไปด้วยเนี่ยโอ้โหทุกคนนรกไม่รับ อืมอยากจะลงนรกก็ไม่ได้ลง เขาไม่ให้ลงเปลืองน้ำมันกระทะทองแดง <laughs> อยากลงกระทะอยากลงกระทะ โอ้เจ้าจะเรียกว่าอะไรนะไอ้คนไม่ใช่คนสิคนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่ที่เฝ้ากระทะทองแดงอยู่เอาเอา เอาเท้ายันไว้เดี๋ยวพูดจะพูดตีนไม่เพราะเอาเท้ายันไว้เอาเท้ายันหัวไว้ เออไม่ต้องมาไม่ต้องมาไม่ต้องมา ไม่ต้องมา เออกระทะไม่รับกระทะไม่รับ ขนาดนั้นแหละนะอย่าไปถือสาบอกอย่าไปถือสาให้เป็นตัวตลกแล้วกัน ให้มันให้มองลักษณะเหมือนแมงสาบแมงวันไป อืมไม่ไอ้แมงวันไม่ได้ฮะมันเป็นแมงทรงแมงสาบไปอะไรประมาณเนี้ย หน้าตาเขาเหมือนแมงสาบไปดูได้เลย ดูปากดูผม ดูปากดูผม ผมก็กระเซิงกระเซิงหน่อยๆหยิกๆแล้วก็เวลาปากพูดเนี่ยเวลาเรามองเราดูเลย คิดถึงหน้าแมงสาบเอาไว้ตัวที่มันปีกๆแข็งๆหน่อย เป็นตัวแม่แม่เป้งมันอะแม่เป้งมันหน่อยอะดูจริงๆหน้าตาจะเหมือนแมงสาบมาก อืม ใบก้อนฉี่ก็ไม่ตายแมงสาบพันเนี้ย <laughs> ไปเป็นตัวตลกไปนะ งานอลังการเขาก็เขาก็ยอมรับนะเขาก็บอกอยู่ว่างานอลังการมากเลย เออ ตั้งแต่อยู่กับใครมานะ งานไม่เคยมีแบบนี้เลย ไม่เคยพาทำบุญอะไรประมาณเนี้ยเออ อยู่อยู่กับลูกลูกไม่เคยพาทำบุญเลย อืม พาทำแต่บาป หน้าตาก็เลยเป็นอย่างนั้น <laughs> เออจริงนะอยู่กับลูกอยู่กับลูกสาวอ่ะ ลูกสาวไม่พาทำบุญเลย คุณแอนนาขอบคุณค่ะนะคะสังเกตหน้าตาได้ ลูกสาวไม่เคยพาทำบุญ ไม่เคยพากรวดน้ำไม่เคยทำอะไรแบบดีๆอย่างเงี้ยหน้าตาก็เลยเป็นอย่างนั้นแหละนะเป็นเจ้าแม่แมงสาบไป หน้าตาหน้าตานะปากเล็กๆหน่อย ไม่มีหนวดกระดุกกระดิกหน่อยมา ก็เป็นอย่างนั้นแหละ <laughs> การบวงสรวงโอ้พี่นิวัฒน์ฝากมา ไม่ <laughs> ไม่เกี่ยวนะผมจะเปิดให้ฟังแค่ตรงเนี้ย ป้าก็บอกว่าไม่ต้องฟังเยอะหรอกป้าที่วัดถ้าถ้าฟังเยอะน่ะ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพูดให้นางไม่จบหรอกและนางก็ไม่ค่อยฟังนางหูหนวก หูหนวกตาบอด คนเราอ่ะหูหนวกตาบอดไม่ไม่ได้บูลลี่ใครหูหนวกตาบอดเนี่ย ยังทำมาหากินยังมีคนรักคนเมตตาเยอะแยะมากมายนะ แต่คนคนเนี้ยน่ะ อย่าว่าแต่คนรักเลย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คนจะเกลียดจะไม่กล้าจะเกลียดเลยอ่ะ มันขยะแขยงที่จะเกลียด คนคนเนี้ยน่ะจริง แม่นี่ดีเนี่ยอยากจะเกลียดอยากจะโกรธ มันก็เสียดายความรู้สึกของเราที่จะโกรธจะเกลียด คนคนคนแบบนี้เนี่ย ถ้าจะเกลียดจะโกรธจะชัง เราก็เสียดายความรู้สึก ขนาดความรู้สึกโกรธเกลียดเนี่ยเรายังไม่อยากจะเอาไป เอาไปให้มันติด ติดตัวเขาเลยคือมันรู้สึกว่า นะทุกคน ธรรมดาคนโกรธเกลียดทุกคนเนี่ยก็ เกลียดใครก็ใส่ไปเลยเนาะแต่คนนี้มันเลยแล้ว มันเลยวาระโกรธวาระเกลียดหรือวาระขยะแขยงอะไรไปอ่ะ มัน มันเกินมันเกิน <laughs> เจ้าแม่แมงสาบ ก็ฝากไปพี่บอกว่านะ อย่าให้แสงเขาเลยป้า <laughs> ไม่เคยไม่ได้ให้สายแสงใครหรอกนะก็พูดไปเนี่ยเขาจะไม่มีเรื่องพูด เดี๋ยวน้ำลายแห้งปากไปพี่วัดฝากมา ย้ำอีกที <laughs> พี่แกแกพี่แบบ ปกติพี่ว่าจะไม่เคยไม่เคยแบบนี้ไงเห็นแล้วมันหมั่นไส้บอกป้าก็บอกรุ่นรุ่นเดียวกับพี่หรือเปล่าเนี่ยทำไมหน้าเขาแก่กว่าพี่มากเลยพี่ยังล้อหล่อนะบอกพี่วัดยังหล่อยังหนุ่มเลยหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวนะแต่รุ่นนี้โอ้โห <laughs> ไม่มีอะไรก็มองให้ขำๆแหละนะ จริงเวลาเขาพูดนะดูปากเขานะปากเขาจะแบบปากกับตากับจมูกเขามันจะเข้ากันมากเลยทุกคนเราดูแล้วมันก็จะ เราไม่ได้บูลลี่เขานะเราไม่ได้บูลลี่เขาแก่เราไม่เป็นไรหรอกจริงๆบูลลี่คนแก่ไม่เป็นไรเท่าไหร่ คนแก่ที่น่ารักน่ารักก็มี นะไม่ได้บูลลี่นะ หน้าตาเขาก็ ประมาณนั้นแหละ ไปกินข้าวไปกินข้าวอย่าลืมทุกคน ไอ โปรโมชั่นพิเศษนะคะก่อนถึงปีใหม่นะคะทุกคนซื้อสินค้าครบห้าร้อยได้ปฏิทินหนึ่งชุดนะคะซื้อสินค้าครบ หนึ่งพัน ได้เสื้อ ลุงพลป้าแตนไปเลยนะคะทุกคนเนี่ยยังไม่เคยแจกที่ไหนมาก่อนไม่เคยขายนะทุกคนไม่ได้ประกาศขายเป็นจริงเป็นจังแต่เพิ่งจะมาห้อยหน้างานนี่แหละ เนี่ยทุกคนเสื้อตัวนี้ไปหนึ่งตัวเลยนะคะซื้อครบ หนึ่งพัน ได้ไปเลยหนึ่งตัวครบ สองพัน ก็ได้ไปสองตัวค่ะทุกคน นะ ครบ หนึ่งพันห้าร้อย ก็ได้ไปหนึ่งตัวเหมือนกัน คนระยองจ้า ฮะ ต่างหูสวยมากเลยวันนั้นเหรอป้าเอาออกแล้วมันมันหนีบ <laughs> ปวดเหมือนเดิมถ้ามันหนีบมันก็ปวดมันจะปวดขึ้นหัวเลยต่างหูก็ไม่ได้ใส่เออต่างหูก็ไม่ได้ใส่ ย้อนหลังได้บ่สันวะคุณคุณอภัยวันเพิ่งเข้ามาบ่เออ